สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเศรษฐีกันนะครับ ก็ หลังจากที่ผ่านอีเวนต์ไม่เรียกว่าผ่านดิตอนนี้เราก็อยู่ในอีเวนต์จี้เครื่องรางเนาะแล้วก็เอ่อในอีเวนต์แบบที่สุ่มตัวละครที่เอ่อของตัวใหม่เนาะผมก็เห็นมันมีไนกี้เนาะก็คือไนกี้ที่เป็นเวอร์ชัน Immortal Nike นะครับก็คือไนกี้ที่ ความสามารถมันเหมือนไนกี้เลยแต่ก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือพวกเอ่อ ป้องกันขโมย marble เนาะซึ่งไนกี้ตัวธรรมดาจะไม่มีเนาะ แล้วก็ผมก็จะมา อธิบายนะว่า คนที่ปิดไนกี้อ่ะควรจะปิดจี้อะไรเอ้ยเรียกว่าคนที่สุ่มได้ไนกี้ ไม่เรียกว่าสุ่มดีกว่า คนที่อยากสุ่มคนที่เก็บไอ้นี้ครบหกอันเนาะก็แลกไนกี้ได้นะคนที่มีไนกี้เนี่ยควรปิดจี้อะไรในอีเวนต์นี้ดีนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับผมสำหรับคลิปที่ผ่านมาคือคลิปรีวิวจี้นะผมก็อธิบายแล้วนะว่าอีเวนต์นี้มีจี้อะไรบ้าง ส่วนจี้ที่ผมพูดเลยว่าที่ไนกี้ควรจะมีนะครับก็คือเอ่อจี้นี้เลยครับ บัตรเชิญกุหลาบนะครับ ใช่บัตรเชิญกุหลาบเป็นจี้ที่ เหมาะสมที่สุดในไนกี้ตอนนี้ละหมายถึงว่าในอีเวนต์เนี่ยมันมีให้แลกแบบดีสุดแล้วสำหรับไนกี้อ่ะเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายเทจี้เลยไนกี้ไนกี้ไม่จำเป็นต้องใช้ป้ายหยุดเนาะ อันนี้จะแลกมาก็ได้เอาไว้ใส่กันวิกเนาะแต่ว่ามันก็ แล้วแต่คนจัดเซตด้วยนะครับ แถมไนกี้ไนกี้เน้นตกเมืองเนาะไม่ได้เน้นเดินผ่านหมดคนรายการก็ข้ามไปนะครับ ส่วนเกาะลอยฟ้ามรกตนี้ ควรจะใช้เป็นเกาะลอยฟ้าหลุมนะครับผมสำหรับไนกี้อ่ะ เพราะว่าเกาะลอยฟ้ามรกตมันกันทาสีการทำลายเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นสำหรับไนกี้ครับ ส่วนหมวกไนกี้ หมวกระเบิดก็ ใช้ได้ครับสำหรับหมวกระเบิด แต่ ผมคิดว่ามันยังมีหมวกอื่นที่ดีกว่าเนาะหมวกระเบิดก็ใช้ได้ครับหมวกคุณรายการนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับเพราะว่าไนกี้ไม่ได้เดินผ่านนะอย่างที่บอก ส่วนบัตรเชิญเนี่ยค่อนข้างจำเป็นเนาะ ไม่บัตรเชิญก็เอ่อหลุมแม่เหล็กเนาะส่วนไอ้นี้ก็ ไนกี้ไม่เน้นผ่านเหมือนเดิมเนาะ เน้นตกเมืองแล้วก็ ไนกี้ไม่เน้นทาสีด้วยอันนี้ก็ข้ามไป ครับก็สำหรับคนที่เล่นไนกี้นะครับจี้ที่ผมแนะนำเลยก็คือจี้บัตรเชิญเนาะ ถึงมันจะเล่นได้หลายคิดว่าเล่นได้อีกหลายตัวหรือเปล่าก็หลายตัวอยู่เนาะแต่ว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะครับ ก็ อ่านในคลิปนี้ผมก็กลับมาย้อนวันวานนะครับก็คือเล่นไนกี้เนาะ เป็นไนกี้ร่างเก่าแบบ เก่าเตอะ สำหรับความสามารถของไนกี้นะครับผมเผื่อบางคนยังไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ก็รู้กันหมดแหละก็คือ เอ่อมี โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราตกแลนด์มาร์คหรือว่าตกพื้นที่เอ้ยพูดผิดครับเมื่อเราก่อสร้างหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมก็จะ สร้างเอฟเฟกต์ดินแดนบริสุทธิ์ทั้งแถวนะครับผม ยกเว้น พื้นที่พิเศษเนาะ แล้วก็ เอ่อ ชาร์จโล่สองชิ้นสองโล่นะครับผมแล้วก็มียกเลิกการเรียกด้วยเนาะพวกแบบบัตรเชิญอะไร ส่วนการการโจมตีหลักของมันอะคือ skill ปาดาบเนาะก็คือปาดาบและอัญเชิญมาเนาะ ซึ่งการประดับก็จะเป็นการสร้างแลนด์มาร์คในตัวนะครับผม แล้วก็มีเคลื่อนย้ายแลนด์มาร์คด้วย แล้วก็มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับสำหรับไนกี้อ่ะเป็นตัวที่เมื่อก่อนโหดมากนะ ตัวที่พาผมก้าว win บ่อยมาก ส่วนเอ่อยี่ที่ผมจัดไปเนาะ คือเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่มีไอ้หลุมแม่เหล็กเนี่ยผมก็ใช้เป็นบัตรเชิญนี่แหละ แต่ว่าพอผมมีหลุมแม่เหล็กเนี่ยบัตรเชิญก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวผมลองมาเปลี่ยนเป็นใช้บัตรเชิญครับ ซึ่งบัตรเชิญผมก็ คือจะเป็นบัตรเชิญเดียวกันเลย แต่ว่าของผมจะเป็นเวอร์ชัน dark เนาะ มันก็จะมี เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ผมก็สลับกับนี้นะ โอเค เซตนี้ที่ผมใช้ก็คือเซตที่ใช้เป็นหมวก discharge เนาะ คือว่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คแล้วเนี่ย หรือว่า เออ ก็มี เอาง่ายมีมีเป็นหมวกทั่วไป แล้วก็มีเอฟเฟกต์ผลกระทบเนาะ คือว่าทำให้แบบ พวกเนเทของเขาพวก เอ่อ skill ต่างๆกลายเป็นศูนย์ แล้วก็หลุมดำนะครับ อย่างที่ผมบอกควรจะเป็นเกาะหลุมดำเนาะสำหรับไนกี้ แล้วก็มีกันวิกที่ผมบอกนะ เพราะว่าเป็นจี้ที่แบบมีตั้งกันวิกในตัวนะครับ แล้วก็บัตรเชิญเป็นจี้โจมตีสุดท้าย เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ซึ่งไนกี้ไม่ควรเล่นกับด่านอะไรครับ ก็คือด่านใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเจอ พื้นที่นั้นไปก็ลำบากอยู่นะ ผมจะเล่นด่านทั่วไปเลย ด่าน arena ไป ถ้าเจอตัวโหดๆไนกี้ก็ไม่ไหวแล้วครับตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเวอร์ชัน Immortal เวอร์ชันอะไรหรอก อย่างเช่นเจอเดนเนี่ย ถ้าได้เล่นคนแรกก็คือ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตาย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เอ้ยได้คนที่สองได้อยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เราต้องลุ้นว่าเขาจะอยู่ในโซนในโซนที่เราสามารถปาดาบไปถึงเนาะ แต่ว่าผมเดาว่าเขาก็น่าจะไปอยู่โซนหลังๆแหละ เขาก็จัดจี้เต็มเลย แถมมีบัตรเชิญนี้ด้วย เชิญปาร์ตี้บ้าน เอานี่ไงบัตรเชิญนี้ป่ะ ใช่บัตรเชิญเนี่ยเป็นบัตรเชิญที่ เอ่อไม่จำเป็นต้องตกเนาะ อย่างที่ผมอธิบายไปคิดไปแล้วคือว่า ไอ้บัตรเชิญกุหลาบเนี่ยคือมันจะต้อง ต้องเชิญก่อนนะครับ ถึงกุหลาบจะติด แล้วผมจะไปตรงนี้เนาะ เรามาลุ้นว่าไอ้สร้างสร้างแถวจะออกหรือเปล่า อ๋อไม่ออกด้วย อันนี้เรายังไปตกนี้ได้นะครับ เพราะว่า เออมันเป็น turn แรกเนาะ มันก็จะมี โลของจุดสตาร์ทเนาะ เนี่ยครับ ถ้าเป็น เออ ถ้า ถ้าเป็นเกาะหลุมดำเนี่ยไนกี้ก็คือ ถ้าเราอยู่ในแถวอะเราช้อนเขา เราก็เชิญเขา ปึ๊บ ติด ติดกุหลาบไหม ไม่ติด เพราะเขามีการอันตรายหรือเปล่า ก็มีอะไรอะเออ เนี่ยหมวก แล้วก็ปาไปตรงนี้ ลองนี้แล้วกัน ปึ๊บ ที่เราย้ายไปแล้วหนึ่งครั้งเขามีนั่นปะ เขาไม่มีเนเทศหรอ เราก็ทอยไปสอง แล้วเขามีเนเทศ ตกหลุม มารุนขังเขาเนาะ ชื่อไม่ขัง นี่แล้วกัน อืม ตรงนี้แล้วกัน เอาหมวกเขาไม่ออกด้วย ติดที อ๋อใช่อันนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันติดอ่ะคือคือ มันเป็นการเชิญนะครับคือมันเรียกว่า อะไรอ่ะ เหมือนว่าการปาดาบของไนกี้อ่ะจะถือว่าเป็นการเชิญ เรียกเชิญมาที่พื้นที่ของเราเนาะ มันก็เลยติดดอกกุหลาบด้วย คือช่วงนั้นมันก็ มันก็มีคน ตอนที่ไนกี้มาใหม่อ่ะทุกคนก็สงสัยกันว่าเอ้ยมันติดกุหลาบได้ไงเนี่ย คือ เออมันเรียกว่าการปาดาบคือการอัญเชิญนะครับก็คืออัญเชิญจากที่เขาอยู่เนี่ยมาลงที่พื้นที่ดาบของเราอ่ะนั่นแหละมันก็เลยนับว่าเราเป็นอัญเชิญเหมือนว่าเราใช้บัตรเชิญไปด้วยอ่ะ มันก็เลยจีนี้ผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับไนกี้ไง อันนี้เมื่อกี้เราเล่นเซตแรกไปแล้วเนาะคือเซตที่ ยังเล่นได้อยู่แต่ว่าเซตที่ผมเล่นประจำคือเซตนี้เลยไอเซต เซตนี้ เพราะว่า อ่ะเดี๋ยวผม เล่นเนาะ คือไนกี้มันเป็นตัวที่โหดนะถ้าไม่คือตอนนี้มันก็อยู่เหมือนเดิมเนาะตัวล้มละลายก็ทอยคนสองก็ โอกาสชนะเยอะมากกว่าทอยคนแรกเนาะ ไนกี้มันโหดตอนที่ช้อนนี่แหละ โอ้ วันนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จีแปลกๆเว้ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ที่สำคัญไนกี้จบวิกด้วยนะครับผมคนนี้ก็มีการวิกไหมไม่มีการวิกเนาะ ปึ๊บแล้วก็ลุนยายกลับไปไม่ออกด้วย ถอยหลังกลับไป
Double สิบ
ถ้าเล่นไนกี้พยายามจบลายลายที่มีเมืองน้อยสุดเนาะก็คือลายนี้เนาะลายที่สี่นะครับ แล้วเราก็พยายามปาดาบเนาะซึ่งแล้วเราก็พยายามวางหลุมดำตรงที่ เราคิดว่าเราจะ โอกาสทอยและพลาดอะเช่นสองและสี่เนาะถ้าผมแบบเพอแบบทอยไม่ได้สองขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ ลำบาก เลยนี้เราก็วางดักหน้านะครับผมเผื่อทอยหน้าหลังเราไม่ออก คือไนกี้อ่ะมันก็เป็นตัวที่แบบใช้หลุมดำเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก็คือการวางดักหน้าเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยผมแต่ทอยหน้าหลังเราออกปุ๊บเราก็ทอยหน้าหลังปกติเลยกลับไป
Double สิบสอง
ปึ๊บ อย่าลืมนับด้วยเนาะว่าเราทอยเมื่อกี้เราทอยไปสองคู่นะครับผม ขั้นต่อไปเนี่ยจะต้องทอยขี้เนาะแมนติดคุกแล้วก็คำนวณว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันทอยสามไม่ออกเนี่ยไปตกห้าแล้วก็วางหลุมดักที่ห้าเลย ลุ้นว่านั้นเราออกปะ ย้ายไปเมือง ถ้าออกก็จบ ถ้าไม่ออกก็ ไม่ย้ายไปเนาะ
ตาฉันแล้ว
เราก็ทอยขี้ไปเนาะ ก็
สาม
เราเลือกเคลื่อนย้ายแถวจบ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เฮ้ย ลืมไปนี่หว่ามันย้ายที่เกาะไม่ได้นี่ เออทำไม <laughs> ทำไมผมไม่ย้ายนี่วะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนานนี่นาน และที่สำคัญไนกี้ไม่มีนั่นด้วยเว้ย
สิบสอง
ไนกี้ไม่มี ไม่มีการขโมย marble นะครับสำหรับไนกี้เวอร์ชันที่ผมมีอ่ะไม่ใช่ถ้าไนกี้เอ่อ วีรสตรีไนกี้อ่ะมี เราอาจจะแพ้ได้แหละ
สิบสอง
อ๋อ skill นั้นเขาไม่ออกเลย <laughs> skill เปลวเพลิง ไม่แพ้แล้วเรามีโล่อยู่
สิบ
ไม่ตกนี่แล้วเดี๋ยว ตกมาที่สอง เฮ้ยเขาเล่นเป็นงั้นเราจบ เราชนะวิกไม่ได้ละ
ม้า
เฮ้ยได้อยู่นี่วะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตรงนี้ ปึ๊บ
สิบสอง
ถ้าขังเขาได้เราอาจจะ นี่ไง เดี๋ยวผมเล่นเซตนี้ด้วยคือ ที่การที่ผมเอาไอ้ไอ้แม่เหล็กเนี่ยคือผมไปช้อนมันได้เอ้ยช้อนเขาได้นะครับก็คือปึ๊บดูด ดูดอันนี้ตกตกกลับมาเมืองแล้วก็ติดกุหลาบ เนี่ยติดกุหลาบ เนี่ยถ้าเขาติดกุหลาบเขาทำอะไรไม่ได้ละแต่ผมก็จะ เอาแต่การผมบอกเลยเขาจะล้มลาแหละเพราะว่าผมชนะวิกได้ละ ไม่ล้มด้วย นะครับผมไนกี้มันเป็นตัวที่ยังเล่นได้นะถ้าเล่น ถ้ามีเซตครบอ่ะ อ่ะอีกสตาร์นึงนะครับผม ถ้าเราเล่นคนสองก็จะ ง่ายๆเลยอันนี้ผมอันนี้ผมไปเอาเอาเป็นจี้จี้นี้เนาะเพราะว่าเผื่อบางคนที่แบบสงสัยว่า ปิดจี้นี้คุ้มไหมสำหรับคนเล่นไนกี้สำหรับอีเวนต์เนี่ย สำคัญอย่างหนึ่งคือไนกี้ต้องมีจี้หลุมนะครับเพราะว่า มันเป็นการขังคุกแล้วเป็นการช้อนในตัวนะครับถ้าไม่มีจี้หลุมก็คือ ไม่รอดนะครับสำหรับไนกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
โอ้ยคนนี้ก็จัดจี้เต็มมีกันวิกด้วย
เย้ ได้เล่นเป็นคน
เราจบวิกเขาไม่ได้อะ
ลูกเต๋าเลย ต้อนรับเข้าสู่
เหมือนเดิมผมจะไปอยู่ line safe เนาะก็คือลายข้างหลังนะครับ เราพยายามสร้างเมืองไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อเขามีนั่นนี่ โอเค มีเนเทศมีโลเนเทศอยู่เมื่อกี้ นี่มาก่อน ปึ๊บ เอา วางหลุมดำแล้วก็ถ้าเราย้ายปุ๊บ
แลนด์มาร์ค
เราก็จะติดคุกเอาย้ายไม่ออก
สิบสอง
เล่นไนกี้อย่าลืมอย่าลืมนับนะนะครับว่า เราทอยคู่ไปกี่ครั้งแล้วอะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มีอะไรทำเยอะไม่ว่าจะวางหลุมย้ายกลับเมืองตกดาบสร้างเมืองใหม่
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยครับผม อ่านี่ที่เขาไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คแล้ว
ต้องทอยคีย์ละถ้าเราทอยคู่เราติดคุกเมื่อกี้เราทอยไปละสองครั้ง ใช่ไหมเราจะไม่ผิดสองครั้งละ ก็ย้ายเนาะ เนี่ยที่เขาหมดละ ชาร์จโล่ให้เต็มนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วก็ดักเขาเผื่อเขามาตรงนี้ ทางไหนเนี่ยทางนี้
สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ก็ดักเขาโอเค เอามาอยู่โซนที่เขาปาดาบไม่ถึงเนาะเขาปาดาบแปดช่องหน้าแปดช่องหลังครับสำหรับไนกี้อ่ะ
Double แปด
เอา ติดคุกนะเนี่ย
เชิญพักผ่อนในห้อง
อะไรครับเนี่ย
สี่
ปาไม่ถึงนะครับปาได้มาสุดก็แถวนี้แหละแล้วก็ย้ายนะย้ายไปดาบ เนี่ยปาถึงละแต่ว่ามันไม่มันไม่มีที่ปานะตรงนี้ก็เป็นเกาะตรงนี้ก็เป็นเกาะ
ตาสร้างแลนด์มาร์ค
อ่าเราปาปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
เอาวางตรงนี้นะครับเผื่อกรณีเดี๋ยวทอยหน้าหลังไม่ออกอ่ะ อันนี้เราเคลียร์เนื้อที่เขาหมดแล้วอ่ะ เราวางตรงนี้เหมือนเดิมเผื่อเรา ปึ๊บเชิญ โลหาย วางดาบไปที่เดิม ปึ๊บอ่านี่ทอยหน้าหลังเราไม่ออกเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้หลุมดำเราก็ไม่ออกด้วยเราก็จะทอยสองไปนะครับ อ้าว สี่ด้วยได้อยู่เพราะว่าตอนแรกจะทอยสองแบบ มาขังคุกเขาเนาะ ปึ๊บเราวางดักเหมือนเดิมเชิญ ติดกุหลาบเห็นปะ แล้วก็ปาดาบเดี๋ยวกลับไปปาดาบนี้ ลมมาลายละ
ยอด
เอาไม่ลมเถียวลมละเห็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ประมาณนั้นแหละไนกี้อ่ะ คือมันอยู่ที่ดวงนั่นแหละจะบอกว่าตัวมันกากมันก็ไม่กากทีเนาะแต่ว่า คือทุกคนก็อาจจะใครๆที่เคยเล่นไนกี้มาก่อนอะ แนะนำว่าต้องมีตำนานแล้วอย่างที่บอกเพราะว่าไนกี้เน้นปาดาบนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีไม่ออกเหมือนกันนะคือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมมันตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ออกได้ไงอะ คือแบบเวลาเล่นในลีกอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ผมก็เลยเลิกเล่นไปแล้วไอ้ตัวที่มันใช้เปอร์เซ็นต์เยอะๆแบบนี้เนี่ย แต่จริงมันก็ มันก็ตามตาม patch อะเนาะตัวมันมีตัวใหม่เข้ามาตัวเก่ามันก็ต้องกากลงเนาะถึงเราจะไม่รู้ว่าเขาลดเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเขาไม่ลดหรอก ใช่เขาไม่ลดหรอกอืม โอเคครับผมก็สรุปนะครับสำหรับใครที่ ได้ไนกี้มาจากอีเวนท์ที่แล้วเนาะและเป็นไนกี้ที่มีเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยเนาะคือเวอร์ชันที่มีเอ่อป้องกันเนที่เอ้ยป้องกันขโมย marble เนาะ ก็ ก็ปิดจี้จี้ที่ควรปิดก็ควรจะเป็นจี้บัตรเชิญเนาะเพราะว่ามีอยู่จี้เดียวที่คิดว่าดีสุดละ ส่วนหมวหมวระเบิดก็ไม่บัตรเชิญไม่บัตรเชิญก็แบบ จี้เออแบบ universal ก็คือจี้ที่ใช้ได้หลายๆตัวก็เป็นแบบ พวกอะไรล่ะพวกเอ่อ อันเนี้ย โดนบริการเนี่ยไม่ว่าจะเล่นตัวไหนก็ใช้ได้อย่างนั้นแหละ เป็นจี้ที่ดีด้วย โอเคก็สำหรับเอ้ยคลิปนี้ก็มีไว้ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ